ไออัดแล้ว
ได้เลยพี่
เวลามันเรียนหรอบ่
เต็มที่แล้วครับ
ฮะ
แล่นอยู่แล่นอยู่
ทางงานสักอยากเขากล้อง
ครับ คันแดงแล้วเหรอครับพี่คันแดง
นี่ก็เป็นการ นึ่งก้อนเชื้อเห็ด
ครับสีเหลืองครับสีแล้วเรียบร้อยครับ
แบบ ใช้ แก๊สนะครับ
คันเหลืองหรือเปล่าครับ อ๋อทำมาสักพักแล้วครับพี่
นี่คือปริมาณ ความร้อน ที่กำลังเผาหัวท่อ นี่คือห้องเผาไหม้
สีมันเป็นสีกระป๋องทำเองครับพี่ ครับทำเองเลย
นี่คือขนาดของถังแก๊สที่เราใช้มี
อ๋อครับ
น้ำหนักประมาณ 15 กิโล
อ๋อ ถ้าเกิดมีคนสนใจกันสีส้มก็บอกได้ครับผมขายให้3,000ได้ครับถ้าเกิด ไม่รวมค่าส่งเหมือนกันถ้าเกิด
นี่คือตู้นึ่งเห็ด
ส้ม 3,000ได้อยู่
ที่เราใช้ทดสอบ
ครับ ครับ
ประสิทธิภาพสูง
ครับ
นี่เราก็เก็บข้อมูล
ครับได้ครับ
อุณหภูมิแต่ละจุด
ครับขอบคุณมากครับ
ซึ่งเราใช้เครื่องวัดอุณหภูมิ เทอร์โมคัปเปิลนะครับ
โอ้ โอ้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 พระเจ้าโอ้พระเจ้า ฟ้าขายเลยนะ ชื่อกล้องมา โอ้ผมรอถามนายหัวผมก่อนนะครับมา
อุณหภูมิก้อนเห็ดบ่เนี่ย
อุณหภูมิไอล่าง
โอ้ยแค่24 25 กิโล9 ขีด อุณหภูมิกันเลยแล้วครับ
30 60
ฮะ
60 60
60เปรี้ยวเนี่ย นั่นแหละ
พอแล้วบ่
ไปนั่นแหละ
2 2
เฮ้ย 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 เขาเล่นเขาที่ว่าเป็นบ้ากันเป็นน้อย เขาเล่นแบบ
มองเองเอง สาลีตัว